ฟันมึงแน่
ว้าวขอบคุณนะคะ
เฮ้ยอันนี้รักกันหวานชื่นดอกกุหลาบแม่งทั้งช่อแดกเข้าไปด้วยเลย
What?
มึงจะไปไหน
ว้าวน้องหมีสุดน่ารัก
นี่จ้าพี่ให้เอ๊ะอะไรนะได้ยินไม่ชัดอ๋อน้องหมีสุดน่ารักด้อแม่งเลยไปเอามันเกินมาให้ก็เดี๋ยวกูกูมาไงวะเนี่ยอ๋อยน้องหมีจ๋า เฮ้ยมาดูเอ็นเกมคนเดียวเฮ้ยที่รักผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณฉันรักคุณสามพันเลยนะ
อ่ะรักสามพันเลยเหรอเนี่ยรักสามพันมึงตายตามโทนี่ไปเลยนะเกิดอะไรขึ้น
เหมียวเหมียวเหมียวหาหา
เอ้ยสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความรักเอ๊ะอะไรวะ
เหมียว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 
โอ้ยรัวชัตเตอร์ไปเลยละกัน <laughs> ท่านี้มันได้จริงๆเลยได้มาเรียบร้อยคอลเลกชันน้องเหมียว
ที่รักคะ say cheese
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> รู้สึกว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆเออมีการใช้ไม้เซลฟี่วิชาความเร็วแสง <laughs> น้อยไหนมึงกลับมาให้กูฟาดเดี๋ยวนี้
ท่านผู้ชมดูสิครับตอนนี้ผมกำลังถูกผู้หญิงบ้าไล่ตีอะครับ
ที่รักอาบมุมได้หรือยัง
ขวานิดค่ะอุ๊ยซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
เฮ้ยไม่เคยจะเกรงใจคนโสดอย่างเราบ้างเลย
โอเคมุมนี้เนาะ
กำลังจะกดชัตเตอร์แล้วใช่ไหมซึบกิ่งประประประเรียบร้อย
เอ่อคือว่าที่รักค่ะ
<laughs> รู้สึกมันมีตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านด้วยเนี่ยมันโชว์สองนิ้วด้วย
ที่รักสวยหรือยังคะ
เฮ้ยมันช่างจำบ้าจริงๆเลยได้แล้วจ้าได้แล้วจ้ามุมนี้เลยเฮ้ยอีกคู่นี้ไม่รู้จักเข็ดจักลาบนะกำลังจะกดใช่ไหมวิชาความเร็วแสงนะเฮ้โพธาสยังกันนายแบบโอ้โหรูปเป็นยังไงบ้างจ้าที่รักจ๋าจากที่ดูในรูปแม่งมีตัวเหี้ยมาอยู่ข้างหลังแน่ต้องคำใหญ่ๆ
อ้ามจ้ะที่รักอ้าม อ้ามค่ะอ้าม
วิชาความเร็วแสงแตกแม่งเลย อร่อยจังเลยอะครับอุ้ยจริงเหรอแม่งช่างบังอาจเนี่ยนี่ครับผมอยู่ทำไมล่ะเพราะทิชชู่หมดออกมาซื้อทิชชู่สักนิดหนึ่งแล้วกันที่รักวันนี้ไปเล่นห้องผมปะแอร์เย็นน้ำอุ่นไหลแรง
แถมเตียงนี่นุ่มๆจะดีเหรอคะอุ๊ยอุ๊ยอะไรยำงำงำง
คู่รักอีกแล้วเหรอวะนั่งขั้นกลางแม่งเลยไม่ต้องไปหรอกห้องไปนรกดีกว่าพวกมึงอะ
อุ๊ยเขินจังเลยอะค่ะข้าวใหม่ปลามัน
เออนั่นสินะครับผม เฮ้ยมาเข้าใหม่ปามันอะไรแถวนี้วะเฮ้ยอยากอยู่ในร่มกันนักใช่ไหมเฮ้จับเขาล่มแล้วก็ดึงแม่งเลยแล้วกันเป็นยังไงชอบอยู่ในร่มนักใช่ไหม ที่รักหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เอ่อเอ่อคุณครับอ่าปะปะผมขอจับมือได้ไหมครับ
ได้สิคะ
รกหูลกตาเจ๊งนะกำลังจะจับมือกันด้วยมึงโดนกูแน่จับมือแทนเป็นยังไงเฮ้ยมึงมาจับมือกูทำไมวะกูรอเวลานี้มานานมึงบังอาจมาจับมือผัวกู
ที่รักวันนี้จะพาเขาไปกินอะไรดีนะ
นั่นเสอยากกินอะไรล่ะจ๊ะเฮ้ยแม่งเจออีกแล้วเดินเข้าไปแล้วผลักแม่งออกเลยดีกว่าเฮ้ยนั่นมา